สงสัยไหมคะว่า จากคู่กัดที่ตีกันแย่งผ้าห่มทุกวัน มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฉากหึงโหดถึงบนเตียงได้ยังไง แล้วทำไมคนที่ช่วยชีวิตองค์หญิงแท้ๆ กลับกลัวโดนฆ่ามากกว่าอยากได้รางวัล พวกเธอรู้ไหมคะ เรื่องเดชอสูรขันแก้วนพเก้า อี พี สามสิบห้า นี่ มันเริ่มจากความน่ารักปนกวนของคู่กัดที่ฉันดูยังไงก็เหมือนคนรักกันชัดๆ ก็คู่ขันแก้วกับเนตรมานพไงคะ ขันแก้วบ่นอุบเลยที่โดนยึดผ้าห่มจนต้องนอนหนาว ฉันละเอ็นดูความขี้แกล้งนี้จริงๆ จนองค์หญิงรัศมีจันทร์กับองค์หญิงสุวรรณจินดายังแอบแซวเลยว่า ดูสนิทเหมือนคนรักกันเลยนะ แหม ขันแก้วก็รีบปฏิเสธเสียงแข็งเชียวค่ะ แต่เรื่องวุ่นๆก็ตามมา เมื่อขันแก้วตัดสินใจพาทุกคนกลับเมืองกาหลง ในขณะที่ฝั่งพ่อแม่องค์หญิงกำลังใจจะขาดเพราะหาลูกไม่เจอ จู่ๆก็มีพระโอรสสุริยะโผล่มาแอบอ้างว่าจะพาองค์หญิงกลับมาให้ ทุกคนดีใจใหญ่เลยค่ะ โดยไม่รู้เลยว่าคนช่วยตัวจริงคือขันแก้ว พอถึงเมืองปุ๊บ ขันแก้วกลับปัดไม่ยอมเข้าเฝ้า แถมบอกว่า พ่อของเจ้าน่าจะอยากฆ่าพวกเรามากกว่าอยากเจอ อุ๊ย มันเริ่มมีเงินงำแล้วไหมคะ แถมพ่อแม่องค์หญิงยังจะยกลูกสาวให้สุริยะอีก จนขันแก้วทนไม่ไหว ต้องประกาศตัวว่าเขาคือพระโอรสขันแก้วแห่งไตรตรึงตัวจริง แล้วก็เกิดการท้าประลองกันขึ้นค่ะ จุดพีคคือหลังจากขันแก้วชนะประลอง เขาไม่อยากได้องค์หญิง เลยส่งให้บุษราคำช่วยขัดเกลา แต่แก องค์หญิงสองคนกลับพยายามจะร่วมหลับนอนกับบุษราคำจนนางทนไม่ไหว ขืนร่างเป็นเพชรรัตน์แล้วหนีออกมาทิ้งให้ขันแก้วดูแลแทน พอเนตรมานพรู้เรื่องเข้าเท่านั้นแหละค่ะ เลือดขึ้นหน้าทันที ยอมไม่ได้ขันแก้ว เนตรมานพพุ่งพรวดเข้าห้องไป เห็นขันแก้วกำลังจะจูบสององค์หญิงพอดี ภาพชัดมาก เนตรมานพประชิดตัวถึงเตียง ตึงเครียดสุดๆค่ะพวกเธอ นี่มันความรัก ความหึง หรือความเข้าใจผิดกันแน่ แล้วเนตรมานพจะหยุดเรื่องนี้ทันไหม ห้ามพลาดเด็ดขาด ติดตามชมความเข้มข้นนี้ได้ในเดชอสูรขันแก้วนพเก้า ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกา ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ ใครดูแล้วรู้สึกยังไง มาคอมเมนต์เมาส์มายกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ